ชีวิตเราเต็มไปด้วยการยึดและถือ ใช่ไหมครับ เรายึดว่านี่คือของฉัน นี่คือความสุขที่ยั่งยืน นี่คือตัวฉันที่จะต้องเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ตลอดไป แต่เมื่อสิ่งที่เรายึดมั่นนั้นเปลี่ยนแปลงไป เมื่อทรัพย์สินสูญหาย เมื่อความสัมพันธ์จบลง เมื่อร่างกายไม่เป็นไปตามใจ ความทุกข์ก็เกิดขึ้นทันที เมื่อมีเทวดามาถามพระพุทธองค์ว่าธรรมทั้งหลายที่พระพุทธองค์ได้แสดงนั้น อะไรเป็นสุดยอดแห่งธรรม พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงอันบุคคลไม่ควรยึดมั่นถือมั่น คำว่าสัพเพธัมมานาลัง หมายถึงธรรมทั้งหลายทั้งปวง หรือหมายเอาทุกสิ่งอย่างที่เป็นนามธรรมและรูปธรรม ไม่ได้หมายถึงทรัพย์สินภายนอกเท่านั้น แต่ครอบคลุมทุกสิ่งที่ปรากฏขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมได้แก่ร่างกายของเราที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และเสื่อมไปตามกาลเวลา ความสวยงาม ความแข็งแรง ไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริง นามธรรมได้แก่ความรู้สึก สุขทุกข์เฉยๆ ความคิด ดีใจ เสียใจ โกรธ และสัญญาคือความจำต่างๆทั้งหมดนี้ ก็เป็นเพียงที่มาแล้วก็ไป ไม่มีสิ่งใดคงที่ สรุปง่ายๆก็คือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกและตัวเรา ล้วนอยู่ภายใต้กฎอนิจจังคือความไม่เที่ยง ทุกขังคือทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ และอนัตตาไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง เมื่อทุกอย่างไม่เที่ยง ไม่ใช่ของเรา เราจะยึดไปเพื่ออะไร การไม่ยึดมั่นไม่ได้หมายความว่าให้ละทิ้งทุกอย่าง หรือไม่ทำอะไรเลยนะครับ สัพเพธัมมานาลัง อภินิเวสายะ สอนให้เราใช้ชีวิตอย่างเข้าใจโลก เมื่อมีลาภเราก็ยินดี แต่ไม่ยึดมั่นว่ามันจะอยู่กับเราตลอดไป เมื่อถูกนินทาเราก็รับรู้ แต่ก็ไม่ไปยึดมั่นในคำพูดนั้นๆ คือตัวตนเราทั้งหมด เมื่อมีความคิดร้ายๆเราก็เห็นว่ามันเกิดขึ้น แต่ไม่ไปยึดมั่นและปล่อยให้มันผ่านไป ไม่สร้างเรื่องราวต่อ นี่คือการอยู่กับโลกและธรรมะไปพร้อมๆกัน ใช้สิ่งของแต่ไม่ให้สิ่งของใช้เรา อิสระที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีหรือไม่มีสิ่งใด แต่อยู่ที่การไม่ยึดมั่นถือมั่น ทุกครั้งที่ปล่อยวางได้หนึ่งครั้งนั่นคือเราได้สัมผัสกับความสงบที่แท้จริงหนึ่งครั้ง จงใช้ชีวิตอย่างตื่นรู้ เห็นธรรมทั้งหลายตามความเป็นจริง แล้วความทุกข์ก็ค่อยๆคลายตัวลง ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรม และเข้าถึงความว่างจากการยึดมั่นถือมั่นนี้เทอญ สัพเพธัมมานาลัง อภินิเวสายะ